ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ
วันนี้เป็นประวัติศาสตร์อีกวันนะ เราก็ทำได้ต้องทำให้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเราคือใคร แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ทุกคนเต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ สู้ๆ 3 2 1
Fight
มันเราไม่ลงโว้ยมึงแบบบ้าจริงโว้ยมันจริงจริงโว้ยบอลลูกตามันเด็กกะยามันเบื่อละโว้ยมันชิชาท่องคาถาชินะมันชอบในก่อนเนาะตั้งแต่โมนะสักจบท่องไม่จบก็ไม่ได้พรก็ไม่กลับตอนฟังไม่กลับตอนมาละโว้ยไปละโว้ยมาละโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันตั้งนานโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันทั้งวันโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันวังฟันโว้ยโว้ยโว้ยเฮียกันตั้งนาน
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชีวิตครับผม
วิทย์มาจากไหนครับ
มาจากตลิ่งชันนะ
อ๋อวิทย์ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ผมมาทำเกี่ยวกับ งานขนส่งครับผม
ขนส่ง
ครับ
เข้าร่วมกลุ่ม Fight Club มานานยังครับ
ก็ได้ เข้าไปซ้อมกับกลุ่มตลิ่งชันได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วฮะ
เกือบ2 เดือน
ครับผม
แล้ววิทย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Fight Club ครับ
Fight Club เหรอฮะ
ความรู้สึกแรกเลยที่ได้ยินคำว่า Fight Club เนี่ย
ผมก็คิดว่าเฮ้ยมัน ยังไงผมก็เคยเห็นแต่ในหนังนะ
ครับ
ใช่ไหมทีนี้มันมีการจัดขึ้นมา ผมก็ว่ามันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะคือแบบ เราไม่ต้องไป คือแบบอะไรมันเริ่มที่มวยใช่ไหมเราอะ เราก็จบเราเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันใช่ไหมฮะ ครับผมก็ ทุกวันนี้ก็แบบ ยังไงอะ แต่ก่อนนี้ใช่ไหมวันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหมเราจะไปเที่ยวผมก็จะไปเที่ยวกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกวันนี้ผมศุกร์เสาร์นี่ผมไปซ้อมที่ Fight Club นะฮะ ออกกำลังกายคือมันได้อะไรมากกันเยอะฮะ
คือมันเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้เราอยากออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับผมทำให้แบบร่างกายเราดีขึ้นด้วยแล้วก็ได้เพื่อนได้อะไรครับผม
และเรื่องระบบ safety ความปลอดภัยตอนนี้คิดว่ามันโอเคหรือไม่โอเคยังไงบ้างครับควรแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้นะฮะ ผมว่า ดีมีตอนนี้มีเบาะขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
มันก็ยัง safe ได้เวลาเราล้มเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังดีกับพื้นปูนแบบเก่านะ <laughs> ใช่ ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ฮะ
รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้น
อุ่นใจขึ้นนะเวลามันต้องมีอยู่แล้วครับเวลาต่อยกันอย่างเงี้ยมันต้องมีล้มมีพลาดเรามี safety อย่างนี้ขึ้นคือเราแบบ ทำให้มันปลอดภัยขึ้นนะฮะก็โอเคครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้
ครับผมครับ
ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายครับ
ไหนมาจากไหนครับ
มาจากลาดพร้าวครับวันนี้
ลาดพร้าว
ใช่ครับ
ไกลไหมจากลาดพร้าวมา
ก็ไกลพอสมควรพี่
ไหมมาเนี่ย
ก็มาด้วยใจพี่มาเอาใจแลกใจครับวันนี้ใช่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ผมทำงานธนาคารครับวันนี้
ธนาคาร
ใช่ครับ
ได้ เข้ารู้จักไฟขับได้ยังไงครับ
ก็ มาจากสื่ออินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆครับจนได้มาเข้ากลุ่ม
ก็นานพอสมควรเหมือนกัน
ก็ มา 2-3 เดือนได้ครับ
เดือน
ใช่ครับ
แต่ยังไม่มีพื้นเลยหรือเปล่า
ใช่ไม่มีพื้นเลยครับ
แล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Fight Club ครับความรู้สึกของตัวเองอ่ะ
ก็ดีครับก็ให้ คนหลายๆกลุ่มครับมาลงกลุ่มกันเพื่อออกกำลังกายครับแล้วก็มา ทำกิจกรรมสร้างสรรค์แบบนี้ครับผมคิดว่าดี
นี่ครั้งแรกป่ะครับที่เคยมาร่วม
ครั้งเคยมาดูครั้งหนึ่งครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้เข้ามาร่วม
เคยดูที่ไหนมา
ไปวัชรพลมาพี่
อ๋อครับ
ใช่ครับ
แล้วคิดเห็นยังไงเกี่ยวเรื่อง safety คิดว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งไหมหรือว่าต้องเพิ่มเติมอะไรยังไง
คิดว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วครับแต่อาจจะมีการพัฒนาขึ้นไปก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับ
มาจากไหนครับ
มาจากลาดพร้าวครับ
อาชีพครับผม
พนักงานบริษัทครับ
ทางด้านขวามือครับชื่ออะไรครับ
ชีวิตครับผม
มาจากไหนครับ
ตลิ่งชันครับ
อาชีพครับ
อาชีพทำเกี่ยวกับขนส่งครับผม
เราให้เวลาคุณ3 นาทีเพื่อให้คุณได้แลกเปลี่ยนศิลปะการป้องกันตัว และความเป็นสุภาพบุรุษได้อย่างเต็มที่ ครับแต่ปัญญาครับ ก่อการ พร้อมนะพร้อมไหม เฮ้ย
หายใจ
ใจก่อนใจ ไป ได้ครับ ใจก่อนหายใจ ไป ดีครับ เบรก ใจครับหายใจ ไป หายใจลึกลึก หายใจครับไหวเปล่า ได้ไหม
ให้พยาบาลดูก็ได้ให้พยาบาลดู
พยาบาลครับ
เป็นไงบ้าง
มันยังไง
มองไม่ค่อยชัดพี่มองไม่ค่อยชัดมันสะเทือนนะเพิ่งสะเทือน
นิ้วนะ
หนึ่ง
โอเคนะ ทำได้นะ
คิดว่าไหวไหม
ไหวเปล่า
ไหวนะ
โอเคทำได้ครับ
ไม่ไหวยกได้นะ
มึงดูให้ถูกคนดิ
ไหวครับ
ไป ความรู้สึกเป็นไง
ก็สนุกพี่ สนุกครับผม
เนี่ย ก่อนกันก่อน
โทษนะพี่
ครับผม
ครับผม
เยี่ยมยอด